ค่ะกรณีที่สามเมื่อรากตัวหารของสมการเป็นจำนวนจริงและซ้ำนะคะ สมมติว่าอาจารย์มี y เท่ากับ b หารด้วย s ลบหนึ่ง ทั้งหมดยกกำลังสองคูณอยู่กับ s เห็นไหมมีรากมีราก r เท่ากับหนึ่งซ้ำทั้งหมดสองครั้งอย่างนี้เป็นต้น นะคะ ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยพอเวลาแยกเศษส่วนย่อย จะต้องได้สามเทอมนะคะพวกเราอะทำผิดประจำพวกเราจะแยกได้แค่สองเทอม s ทั้งหมดกำลังเท่าไหร่จะต้องได้ทั้งเท่าเท่านั้นเทอมตัวนี้คือ s กำลังสองตัวนี้คือ s ฉะนั้นรวมกันเป็นสามฉะนั้นต้องแยกได้สามเทอมนะคะส่วนที่เป็นรากซ้ำคุณก็จะต้องได้ ทุกก้อนของมันนะคะตั้งแต่ก้อนที่ซ้ำสองครั้งและก้อนที่ หนึ่งครั้งนะคะฉะนั้นคุณต้องไล่ไปนะ s ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง s ลบ r หนึ่งอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆถ้าเกิดยกกำลัง m คุณก็จะต้องได้เป็น s ลบ r หนึ่งยกกำลัง m s ลบ r หนึ่งยกกำลัง m ลบหนึ่งไปเรื่อยๆจนถึงกำลังศูนย์นะ อ่ะแต่เราบอกว่าอย่างนั้นเอาสูตรทั่วไปไปก่อนนะคะถ้าเรามีรากซ้ำ n ค่า นะ เราก็จะแยกได้ n เทอมถูกไหมคะ อ่ะมันได้ n เทอมแล้วแต่เนื่องจากเรามีก้อนหนึ่งส่วน s ตัวนี้อยู่อีกอันนึงก็เลยได้เป็นทั้งหมด m บวกหนึ่งเทอมบวกหนึ่งตรงนั้นมาจากเทอม s ตรงนี้เนาะ อ่ะเขาบอกว่าในส่วนที่เป็นรากซ้ำก้อนสุดท้ายมันไม่ซ้ำคุณก็ไปใช้กรณีที่หนึ่ง m ก้อนแรกเป็นกรณีรากซ้ำคุณต้องมาใช้สูตรของกรณีนี้นะคะเขาบอกว่า ตัวที่ กำลังสูงสุด นะคะให้ใช้สูตรนี้หาค่า นะคะลิมิต s เข้าสู่ อาร์ หนึ่ง s ลบ อาร์ หนึ่ง ทั้งหมดยกกำลัง m คูณอยู่กับ ys เฉพาะตัวแรกตัวเดียวนะคะตัวที่เจอกำลังสูงสุดคือบางคนเนี่ย ไม่ไล่อย่างนี้ดันไปไล่เอา s ลบ อาร์ หนึ่ง ก่อน s ลบ อาร์ หนึ่ง กำลังสองไปเรื่อยๆตัว am คือ s ลบ อาร์ หนึ่ง ยกกำลัง m คุณก็เรียงกลับมาใหม่จะเอากำลังสูงสุดมาไว้นี่เพราะคุณกำลังจะใช้สูตรนี้นะคะเรียงให้มันถูกก่อนอันดับแรกเนาะ ตัวที่กำลังสูงสุดให้ใช้สูตรนี้ ส่วนตัวอื่นๆที่ถัดจากนี้ไปให้ใช้สูตรนี้นะคะ ฉะนั้น a ตัวนี้ก็จะเริ่มจากสองไปเรื่อยๆจนถึง m เริ่มจากหนึ่งไม่ได้ ถ้าเริ่มจากหนึ่งจะเป็นดิฟครั้งที่ศูนย์ นะคะเริ่มจากหนึ่งไม่ได้ต้องเริ่มจากสองไป นะคะ อ่ะฉะนั้น เอ สอง ก็คือลิมิตทุกตัวคือ s เข้าสู่ อาร์ หนึ่ง เพราะมันคือค่ารากของมันนะคะหนึ่งหารด้วย i ลบหนึ่งทั้งหมด factorial เช่น a ตัวที่สองคุณก็ได้เป็นสองลบหนึ่ง factorial นะคะ diff ครั้งที่หนึ่งนะถ้า i เท่ากับสองก็ diff ครั้งที่หนึ่งถ้า i เท่ากับสามก็ diff ครั้งที่สองถ้า i เท่ากับสี่ก็ diff ครั้งที่สามไปเรื่อยๆนะคะของเทอม s ลบ r หนึ่งยกกำลัง m คูณอยู่กับ ys นะคะฉะนั้นดูกรณีนี้ กรณีที่เป็นตัวอย่างเมื่อกี้อาจารย์ก็จะใช้สูตรนะคะสมมุติว่าอาจารย์มีแบบนี้ สมมุตินะ ys ของอาจารย์คือสองหารด้วย s กำลังสองคูณ s ลบหนึ่งฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์จะได้ก็คือ a หนึ่งหารด้วย s กำลังสองบวก a สองส่วน s บวก a สามส่วน s ลบหนึ่งใช่ไหมคะ a สามหาจากไหน a สามหาจากสูตรแรกเลยรากไม่ซ้ำจำนวนจริงที่รากรากไม่ซ้ำนะคะอาจารย์หา a สามก่อน a สาม s เข้าสู่อะไรคะหนึ่งนะคะ s ลบหนึ่งคูณสองหารด้วย s กำลังสองคูณ s ลบหนึ่งสองก้อนนี้ตัดกันจากนั้นแทน s เท่ากับหนึ่งลงไปได้ a สามเท่ากับสองต่อไป a หนึ่ง a หนึ่งต้องใช้สูตรแรกใช่ไหมคะ a หนึ่งต้องใช้สูตรนี้ในส่วนของรากซ้ำ a หนึ่งต้องใช้สูตรนี้อาจารย์ก็ได้เป็นลิมิต s เข้าสู่ศูนย์ถูกไหมคะ s ของ s ยกกำลังสองคูณอยู่กับ ys นะคะก็แทนค่าลงไปก็ได้ a หนึ่งเท่ากับลบสองพอ a สอง a สองต้องใช้สูตรนี้ถูกไหมคะ a สองใช้สูตรนี้ s เข้าสู่ศูนย์ หนึ่ง factorial diff ครั้งที่หนึ่งของ s กำลังสองคูณ ys ก็คือ s กำลังสองคูณกับสองหารด้วย s กำลังสองคูณกับ s ลบหนึ่ง s กำลังสองกับ s กำลังสองตัดกันจากนั้นคุณ diff เนี่ย diff สองส่วน s ลบหนึ่ง by ds สองเป็นค่าคงที่ดึงออกนอกเครื่องหมาย diff เลยฉะนั้นคุณ diff เศษหนึ่งส่วน s ลบหนึ่ง ds diff ได้อะไรคะ diff เศษหนึ่งส่วน s ลบหนึ่งลบหนึ่งหารด้วย s ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองนะคะเนี่ยค่ะ diff ออกมาได้อย่างนี้จากนั้นแทน s เท่ากับศูนย์ลงไปนะคะคุณก็จะได้เป็นลบสองเนี่ยคุณก็หาได้ครบแล้ว a หนึ่ง a สอง a สามจากนั้นถ้าเกิดคุณจะไปหา Laplace หา inverse Laplace คุณก็หาค่าได้ถูกไหมคะคุณรู้ว่าเศษหนึ่งส่วน s กำลังสอง inverse Laplace คืออะไรเศษหนึ่งส่วน s inverse Laplace คืออะไรแล้วก็เศษหนึ่งส่วน s ลบหนึ่ง inverse Laplace คืออะไรนะคะอันนี้คือการใช้สูตร ถามว่า ถ้ารากซ้ำเนี่ย ไม่ค่อยเยอะกำลังไม่ค่อยเยอะคือซ้ำแค่สองค่าหรือสามค่าถ้าถ้าไม่อยากใช้สูตรคือขี้เกียจ diff อะ diff ผิดอะ ไม่คือเป็นคนไม่ชอบ diff เนี่ย จะจะจะทำยังไง จริงๆมันสามารถ ทำอีกลักษณะหนึ่งก็คือใช้ลักษณะการแก้สมการของตัวแปรก็ได้นะคะซึ่งเคยสอนไปแล้ว นานมาแล้วจำได้ไหม ที่ใช้เทียบสัมประสิทธิ์เอา นะคะอีกแบบหนึ่งคือทำลักษณะนี้ค่ะเทียบสัมประสิทธิ์ เนี่ยค่ะ คุณหาคอรนอทั้งหมด ออกมาตัดกัน เรียบร้อยคุณเหลือสมการแค่นี้ ถ้าคุณแทน s เท่ากับหนึ่งเข้าไปสองก้อนนี้หายไปได้ เอ สาม ถ้าคุณแทน s เท่ากับศูนย์ ลงไปคุณได้ เอ หนึ่ง เห็นไหมคะ ฉะนั้นค่าถัดไปคุณจะเอาอะไรคุณเอาอะไรก็ได้ แต่คุณรู้ว่าคุณแทนศูนย์กับหนึ่งไปแล้วฉะนั้นตัวถัดไปที่คุณอยากจะแทนก็น่าจะเป็นลบหนึ่งแทนค่าน้อยๆลงไปคุณก็จะได้สัมประสิทธิ์ตัวสุดท้ายออกมา ซึ่งถ้าเกิดคุณมองมันจะมีค่าเท่ากับสิ่งที่คุณใช้สูตรโดยที่คุณไม่ต้องดิฟ อ่ะแต่พอมันเป็นเริ่มเป็นกำลังสามกำลังสี่คุณจะเริ่มยากแล้ว คุณก็ต้องเลือกเอาว่าคุณจะดิฟหรือคุณจะแก้สมการ อันดับสองเอ่อตัวแปรสองตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นทางเลือกของเราไป นะคะอ่ะฉะนั้นวิ่งกลับมาสูตรเมื่อกี้นี้อีกนิดนึงก็จะพบว่า คุณตอนนี้คุณสามารถหาสัมประสิทธิ์ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ไปเรื่อยๆจนถึง เอ เอ็น ได้จากนั้นการที่จะทำ inverse Laplace เพื่อหา วาย ที ทำยังไงตัวนี้คุณก็ไปใช้สูตร มันเป็น t ยกกำลัง n กับการเลื่อน exponential ซึ่งเรามีอยู่ในตารางอยู่แล้ว นะคะคุณมองรูปนะคุณมี s ลบ r หนึ่งยกกำลัง m เนี่ย มีไหมเนี่ยเนี่ย s ลบ r หนึ่งทั้งหมดยกกำลัง m นะคุณก็ไปดูว่า n จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ฉะนั้นคุณทำ inverse Laplace ออกมาคุณจะได้เป็น t ยกกำลัง n คุณอยู่กับ exponential at นะคะมันก็คือสูตรตรงนี้นั่นเองเนาะตรงนี้ก็คือเปิดตารางใช้สูตรให้คุณดูอะค่ะ ทำไมต้องมีหาร m ลบหนึ่ง factorial เป็นเพราะว่าตัวนี้เนี่ย เราเอากลับไปแทน จำได้ไหม ตัวนี้เนี่ย m สมมุติ m เท่ากับ n บวกบวกหนึ่ง นะ ก้อนนี้เนี่ยมันคือ n บวกหนึ่งนั่นหมายความว่า n ของคุณจะต้องมีค่าเท่ากับ m ลบหนึ่งข้างบนต้องมี m ลบหนึ่ง factorial คูณแต่เราไม่มีเราเลยต้องคูณเข้าหารออกเพื่อจะแปลงให้มันอยู่ในรูป exponential rt คูณ t กำลัง m ลบหนึ่งฉะนั้นคุณคูณเข้าคุณก็ต้องหารออกมันเลยมีเทอม m ลบหนึ่ง factorial อยู่ด้วย ทำนองเดียวกันกับก้อนอื่นๆ